อ๋ออาไรเนี่อันเนี้ยป้าเนี่ยฮะป้าเปียอีตู้ป้าเปียอีตู้ะฮะใ่ปนตัวใหญ่เยอะลยต้องโตตาก็ว่าไปค้าอยู่มึงแสนนะอมอยากกินกวยเนาะโอ้จะกระปวดพกเนาะคือบลดเดียวเลยตาิดไดอะเป็นแสนนะฮะไ่ได้เสียเราเบียรเนาะนึกอยู่ขันเดินปาเดียว้นเดินว่ามันเล่าหรือเปล่าโอ้มองเงี้น่ยเนาะมานอะไอย่งไรตาตาเมื่อน้าไสิไปน้าเนอปาลายปีนี่ปาลายหรือว่ากันเลยเพื่อนช่องเพื่อนมันนะมันร้คายบ่

ยันจะมาเพื่อกินใส่ครีมยังบอกก่นติใส่ครีมยังกัไม่ยอมับ่ใส่บอดี้

En